แล้วมามือนี้กลับมาเฮือนเวียนมาบ้านบ่เห็นน้องกับหลานไปใส่คือมิดมี อ้าวไทเฮือนไปใส่เบิดน้อนี่น้องพิมพ์เอ้ยพิมพ์ ลาตี จวนเอ้ยจวนไปใส่จวนเอ้ย อ้าวไปใส่คือมิดจีดีจุดว่า ยายเอ้ยยาย เห็นหลานคอยบ่
หลานมันก็ไปหาย่านั่นเด้น้องมันก็ไปน้ำนานั่นเด้
ห่วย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 มาสร้างว่าเถอะ เลยมาถามน้องพี่เฮือนผู้เพิ่นอยู่ไกลก็พอหูเรื่องราว พิมพาเอ๋ยป่าผัวมาคือให้กูปวดเล่าไปน้ำเบาทางใด ไปเด้นอสั่งมาคือเอาไว้หมอดไฟกำลัง หอน เป็นอย่างเดคือบอกกลับคืนย้อนไปหาผัวคนเก่าเอากันมาจนว่าได้ลูกเต่าแม่นไปเล่าสิหากิน เรื่องนี้แล้วแม่นบ่อาจเด้ออยู่นิ่งสินำสืบถามหาส่วนน้องสาวอีพิมพาบ่ห่วงมัน พอคอย ละห่วงแต่สองหลานน้อยไปใส่ไฟสีเบิง ละหรือว่ามันเบิดเพิงไปทางเฮือนนิยาเท่า แล้วบ่ เจ้า เอพ่อลุงโอ้ยเดยาย โอ้ย กำเวียน มาอาย
มาบัดนี้นับจะไปจากบ้าน3 เดือนพาเนื้อนสานยืนแล้วเคยเป็นกระสุนหายอยู่สบายแล้วเศร้า บ่ไม่เขามาอยู่ลุงนางด่านปองไผ่จ้องห้องหน้าด่านมันคืนบ้านสวงกะใจ คิดตอดหลานฉันกะทนอยู่ใดลืมไปแน่ตอนนอนหลับเหตุจังใดความจำเป็นมาบังคับที่คอยทน จนหอน จิตอาวรณ์สั่งแม่มันมาเบาเพียงเอาปากปลาแดกแยกขาลงจมบ่อคานมันคืนบ้านสวงกะใจ เอ้ยมันคืนบ้านสวงกะใจ เอ้ย โอ้ย โด ยา ยน้อง โอ้ยนับแต่ลูกไผ่หนีจากไข่นี่จะแม่นไข่มีความสุขสนุกสำบายดีอีแม่บ่ได้จมเศร้าจมแรงแหม่นี่จะแม่นข่อยเปิดข่อยนายคักอันลูกไผ่ก็ได้แต่ว่าข่อยคิดฮอดหลานอยู่ดอกอีแม่ความคิดฮอดหลานคันเห็นคิดฮอดหลานจังสิเห็นข่อยสิไปข่อยย่านมันด่าข่อยมึงสิแล่นมาหยังว่าแม่นลูกมึงตัวข่อยย่านมันว่าข่อยย่านข่อยเสียเปรียบมันแหม่อีแม่แต่ว่าข่อยคิดฮอดข่อยก็อดเอาดอกว่าคันบ่ตายมันก็หากสิเห็นกันอยู่ดอกข่อยว่า เอา เสียงผู้ใดเนาะคือเอิ้นยาเนาะบัดนี้ก็ได้
ห่วยยาอยู่สบบอกว่าเจ้าตายแล้ว
อุ้ยบ่คัก
เพราะว่าเจ้าตายเขาจะมาขอหน้าคุณเขียวไปขายอยู่ได้ยา
โอ้ยบ่บาปบ่เว้นกูหลายอีนี่ก็ได้เฮ็ดจังไดกูสิตายเนาะ
ก็พาอีนางมาจ้า
ลาตีสิมาอยู่ในแม่ยาได้บัดเนี่ยแม่ยารักอีแม่มาอย่างดีแล้วนอนหลับแม่ยาอยู่ดีสำบายอยู่บ่
แต่อยู่ดีสำบายอยู่ล่ะจะมาเอิ้นกูยากูบ่อ่อนซ่อนดอกบ่เคยมีลูกมีหลานจัง
เอ้า
ทุก
ซี่ได้ล่ะ
คนว่าสิอยู่มาอยู่น้ำเจ้าแต่ยาบัดนี้สิบ่เป็นคือเก่าเด้
จ้า
สิล้างถ้วยล้างจาน
สิบ่คานคือเก่าเด้แม่ยา สิบ่ได้สิบ่ให้แม่ยาเป็นลำบากอยู่หัวอยู่สวนสิไปเก็บม่อนมาเกลือม่อนให้แม่ยาสิล้างถ้วยล้างซ้ำแม่ยาสิได้สำบาย
บอกไปตักน้ำบอกไปตักน้ำก็สิแบกฟืนมาน้ำบอกไปเอาหลัวก็สิเอาผัวมาพร้อมไม่นั่งอ้อยงาอยู่กูก็สิอยู่น้ำ
โอ้ยใจแม่นมาหม่อมผัวจะเกลืออีหามานี่เนาะนี่ใจแม่นคืออีพิมพ์ผ้าคักละแหม่
เอ้ยกับน้องไปเกี่ยวหยังงากับพี่พิมพ์ มันมาขออยู่น้ำได้บัดนี้เจ้าข่อยมาอยู่น้ำเจ้าได้งาให้อีลาตีอยู่น้ำเจ้าไผบ่ให้อีลาตีอยู่น้ำข่อยกับบ่อยู่หรอวะ
โอ้
ให้ละตีอยู่น้ำในเนาะแม่ยาเนาะ
สิมาอยู่น้ำกูเฮ็ดหยังกูบ่เคยมีลูกมีหลานแหมหนีจากเฮือนกูตาแม่กูบ่ได้อ่อนซ่อนเด้ล่ะอย่ามาอยู่เฮือนกูเฮือนกูบ่ต้อนรับดอกลูกหลานจังซี่กูบ่เคยมีลูกมีหลาน
เอาแม่ยาคือเว้าจังซั่นเนาะ แม่ยาแล้วตีอยู่น้ำในเนาะ
หนีแต่แม่หนีแต่แม่กูตีนต่ำจักบาทซะบ่เหรอ
แม่ยาเจ้าเครียดให้แม่เจ้าสิมาลงเอยกับลาตีจังไดแม่ยา ยานางเอ้ย มาเว้าจังสิ คือมาเว้าจังสิ ตั้งหายนี่หรือได้ละอ่านเอ้ย แม่ยาสั่งอีแม่สิมาลงโทษตาตีอย่างแม่ยา
เว้าซ้ำนี่ให้เว้าซ้ำนี่ให้โอ้ยอีหาทางแนวมึงเอ้ยมาคือโผดคือเหลือแต่เนาะ
แม่ยา
มึงก็น่ากูขามันตายจะบาดกันนะเฮ้อ
แม่ยา ยามาใจดำเด้อ
เอาแม่อย่างหลานมาอยู่น้ำคือขามาหน่อยอุตส่าห์ตั้งใจว่าสิมา3 มื้อ 3 คืนหนูได้นี่
ยานางเอ้ยความเป็นจริงบ่อยากไกลเงินสารที่เมพานำออง แล้วตีบ่อยากไปได้เลยอีแมงพาไปแม่ยาสิมาเขียนมาสร้างกันหยัง
เอาแม่มึงบ่ดีมันเป็นจังซั่นล่ะมึงก็คือกันกับแม่มึงนั่นล่ะ
มันจะคือกันยังไงแม่กับลูก
สั่งมาหน้าหลานเจ้า สั่งมาหน้าหลานเจ้า อย่าเอาไป ทิม เห็นว่าดำที่มี ยาอย่าเฝ้าเหยียบเยอะ ยานางเอ้ยดำไม่ดำเข้ากำเอาไปตำมาหนึ่งบ่มีได้ดอกเปลี่ยนสี คิดหอดยาจังไม่มาจังสี จังไม่มาจังสีอย่าตีส่งลงเพื่อนเด้อยาเด้อ ยานางเอ้ยไปพ่อเดือนแม่นางสายทุกยากหลายอยู่ทางคุ
อุ้ยตายก็ตายแต่แม่บ่เป็นแม่กูแม่
ณ ยา และที่นางบอกเคยลืมคุณทาง บอกเคยลืมคุณเท่า ความสัมพันธ์สูงเฮายาอย่าเฝ้าตัดสอ
เห็นบ่มันมาอยู่น้ำเจ้ามันจะบ่ลืมบุญลงคุณเจ้าได้ยินบ่มันเว้านั่น
ยา สงสารแล้วตีนี่เป็นยัง
สงสารแม่มึงเหรอ
ยานางเอ้ยอาจบางทีสิได้อุปถากเจ้าบัดยามเอาดอกแก่เกิน
โอ้ยสิมาอุปถากกูหยังกูบ่ได้อ่อนซ้อนนะมึงได้ล่ะนำนาซ้ำมึงเนี่ยมันจะมาอุปถากกู
เอาย่ำเต่าบ่ได้อยู่น้ำเจ้า
โอ้ยกูก็อยู่ผู้เดียวกูเลยเว้ย
ย่ำไข่เด้
ไข่ผู้เดียว
ตายเด้
ตายผู้เดียว
ฝังเด้
เอาก็ฟังผู้เดียวคุณละ
อุ้ยเต่าจะมากี่ที่ฮอดฝังแต่นั่น
ยามอยากข่าวเล่น้ำยามอยากข่าวเล่น้ำยาเกิดสิได้เอิ้นใส่หาหลานเนยาเด้
โอ้ยกูจะเอิ้นมึงเฮ็ดหยังกูหากินเอาผู้เดียวกูก็ได้
อยานางเอ้ยลูกโขนเอาเฮือนซานโอ้ยอยู่ตอมคือจริ
อุ้ยหนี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 กลับเฮือนกูเดียวนี่อย่ามาอยู่เฮือนกู
ง เวลาตีนี้ไปใส่
นี่ไปตายท่านไหนมันก็ไปทำแม่
เสียงบ่ดีให้ปาทิมสนิมกินให้ขาดไป ยา
กูบอกว่าอย่ามาสอนกูอย่ามาสอนกูแต่มึงว่านี่มาบังอาจสอนกูจริงเหรอฮะฮะตีตามนี้จะบาดกันนะตามจะบาดกันนะฮะ
ยา ยา
จังไรจังตีหลานจังสัญญามันไม่หวังอยู่แม่มันเจ้าผัวมาเองน่ะ
ยานางเอ้ยยาบ่หลับจากที่ไปตายใส่ แม่เพิ่นมีน้องกูแล้ว ให้สองน้อยแม่นอยู่น้ำเอ้ยน้อง
โอ้ยมึงจะไปอยู่ใส่มึงก็ไปอยู่แต่แม่ก็ไปอยู่นำพ่อไม่มึงตัวเนาะ
ยา ยาน่าเสียวผัวอยู่มืออื่นมือนาตีบ่มีหมองอยู่
ว้าย เจ้าคือบ้าไทไปอยู่น้ำพ่อไม่จังไหนลูกสาวกับพ่อไม่เอากันกับมีนิทานอยู่ในพ่อไม่กับลูกหน้าเจ้าบ่ได้ยินเจ้าบ่รู้ตุนหลานเจ้าตี้
หนีหนีหนีจากเฮือนกูไป
ยา
โคตรแนวแถวพันสุมันบดีกูบอกแล้วว่าอย่ามาอยู่เฮือนอยู่ซ่านกูขึ้นมางานมาซ่านกูเฮ็ดหยังหนีเดี๋ยวนี้เร็วๆไป
แม่ยา
เศร้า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 เป็นหยังจังตีลูกตีหลานในเท่าห้านี่ไหม
โอ้ย เรื่องหยังที่บ่ตีว่าเป็นลูกเป็นหลานกูมึงเป็นหยังมันคือสัวกระแสมึงหยังจะบ่เอาลูกเอาหลานมึงไว้มึงให้ลูกให้หลานมาเฮือนกูเฮ็ดหยังกูบ่ต้อนรับว่าเป็นลูกเป็นหลานกูหนีจากเฮือนกูเดี๋ยวนี้
ป้าสิโทษเท่าโบสีมาคือใจเจอใจดำคักแต่หึ ลูกหลานมาหาแทนที่สิดีอกดีใจพัดมาตีลูกตีหลานโอ้ยจะมันชั่วหลายเนาะ
โอ้ยหนีแต่แม่หนีแต่แม่ หนีจากเฮือนกูแม่มึงก็ลงจากเฮือนกูไปหนีจากเฮือนกูเดี๋ยวนี้
กูบ่หนีมันจะเป็นหยังเดี๋ยวดิ
มึงบ่หนีบ่
บ่
มึงสิหนีบ่
บ่หนี
มึงบ่หนี
บ่หนี
กูสิหนี
เว้ยเท่าห้านี่มันใจดำคักใช่ไหมจวน
อิหยัง
ป้าโทษดำแต่ใจใครละบ่อันนั้นก็ดำน้ำผม
เป็นหยัง อิหยังดำ
ห่วย
ตีเขาบ้านไม่น่านั่นดำ
ป้าที่โทษจวนเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังจังพาหลานมาจวน
อิหยัง อ้าวกระจักสิให้อยู่กินหยังแล้วอยู่หันบ่มีข้าวมีน้ำ
ฮะ เว้ยพอลุงก็ยังว่าให้ทาพอลุงแน่จักสองสามมือก็มาเป็นหยังจังพาหลานมา
เจ้าก็จักไปใส่อีพิมพ์ก็จักไปใส่มื้อนี้เจ้าไปใส่
ไว้ก็ไปเรียนโบกแล้วเว้ย
เออมื้อนี้สิแตกโบกได้จะสิแตกเขา
จวนเอ้ย
อิหยัง
ไป กลับคืนเมื่อบ้านเมื่อซองลาตีเขาบ่ต้อนรับเฮาเป็นลูกเป็นหลานไปเมื่ออยู่น้ำพอลุงไปข้ามไป
เฮ้ยเขาด่าหมูด่าหมาเจ้าเป็นหมาก็บ่บอกได้ข่อยจะได้หากินขี่เลาะบ้าน
เว้ยแม่นแล้วย้ำกูศูนย์เว้ย
พ่อลุงเศร้าเหลนเศร้าเที่ยวซาหาเอาลูกเอาเมียซะมันจึงเป็นเฮือนเป็นซ่าน
ไปสิว่าก็สั่ง นางเอ้ยแม่นไผสิมาเอาพอลุงพอลุงเฒ่าพอแห้งแล้วอีนาง
นี่แน่ เด็กน้อยก็ยังบอกฮู้จักความว่าให้ไปหาลูกหาเมียกับผู้สาวคุ้มไต้เด็กจงไปหยังสาวรุ่นเจ้าก็มีตัวสาวลำดวนนั่น
เอาเขาท่านอภัวดีจวน
โอ้ยใครจะเข้า40แล้วแล้วคล้องโลจนตัวสาวลำดวนแล้วว่าเล่างามแล้วเป็นสาวอันนั่งสาวสงกรานต์แล้วก็บ่เล่นบ้าวแล้วก็แก่อยู่หันละข้างบ้านจะได้เผาของเจ้าของถิ่มตัว
อีหลีแหละเนาะพ่อลุงเนาะเอาลูกเอาเมียซะ
ตี <laughs> เอาสีนางเอ้ยสันลาตีจวนก็ดี
จ้า
เนี่ย
เอานับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปพอลุงถือว่าเป็นคนเล่นคนกิน
สาบานบ่
สาบานก็ได้
อย่าสิว่าบ่แมนเด้อเมื่อวานนี่หมู่เจ้าดมกาวอยู่ข้างเหล้าดมไปดมมาเอาซ่อนสดกินหมุนตัว
เว้ยจะเบาดังให้จวน
หมายความว่าความจริงไหม
<laughs> จวนไป
เนี่ย
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปบ่ต้องมาเหยียบเงินหัวมดอกใหญ่บัวสีไปอยู่น้ำพอลุงข้ามไป
ไปอันเจ้าสิรับเลี้ยงเดี๋ยวข่อยสิไปถ้าเจ้าไปเล่นสาวเอาพี่นางไม่ข่อยเด้อ
ธนาจวนไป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 
เวลานี้เสียงบุญมีหัวใจหวนจิตเล่ล้วนเป็นบาปวงห่วงถึงเมียและลูกเต้าเบิดความว่าเอาปากบ่ดัง เขาจากไปโดยบ่ได้ยับยั้งเป็นห่วงไว้น้ำเฮาเมาตัณหาพาเพมานายเด คือเป็นได้ แสนอะไรน้ำตะนงลางลาลาตีคำลูกของพ่อ แม่ของเขาบ่คิดงอไว้พ่อน้อยทอ เม็ดงา ดนมาแล้วผมต้องหาไม่นามาเลี้ยงยาแทนเมียเดิมมันสิเติมความทุกข์เบาพี่เสียงสิทนกัน เคยคุยกันกับแม่ลำดวนน้องอยู่หัวนาโอ้ยได้เดือนกว่า นางเสียเอานอเป็นผัวขันผมเป็นพ่อห่างยังจำได้ โอ้ย แม่นบ่ลืมอุ้ยเด้น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเด้น้อลานน้ำ โอ้ย เจ็บใจหลายน้ำว่อนน้องคำเดียวเมียสี่ขาด แม่ผมตายเขาจังสีอวยโคงขึ้นบ้านมาเก่งหลายแท้ฮือ แม่กะว่าบ่ให้กลับมาค่ายทั้งสองฝ่ายปฏิปักษ์ ตกลงเลยความรักกะเราเลยเป็นแคน บัดนี้แล้วสิหาแฟนส้มสอนนอนน้ำคนใหม่ สาวลำดวนน้องบอกไว้ถ้าเป็นห้างจังสิเอา เมื่อนี้สิไปเล่นน้ำสาวลำดวนเมืองกันนะ ถ้าเป็นตากะสิคุยเอามาขึ้นนี่เลย สาวเอ้ยสาว สาวใดเด้สิมาดามหัวใจอายหัวใจชายมันแตกแรง คืนใดใดนอนบ่หลับตั้งแต่เว้นตลอดแจ้งคิดน้ำน้อยดองแดงสิมาเลี้ยงอีแม่ผมเฮ้ย ย่านหลายเดโตพอห่างย่านผู้สาวหลอกต้มให้ตกลมกีดินทราย หลอกให้พายเหือนำนกเจ้าบิน อยู่ทั้งฟ้า ผู้บอดีพัดสิมาตีขากับมันดาดอกคือ กาว สัทธาเอ๋ยนักหัวใจของเฮาคิดบ่เศร้าตลอดมือสมองตื้อ โอ้ย เกียดบ่ไป ใจล้วนเลม โอ้ย โอ้ย สายแน่น
นี่ละนอคุณแม่เดือพอลาตีขอนคงสิง่วงเหงานอนกันแล้วนอเท่าแม่ อดสาฟังให้แน่อีกจากน้อยกะสิแกงขันแดงลาสว่างมา ผมผู้ลำถึงสิเอ็ดอ่อนลายังตั้งท่ามาแสดงตามเด็กแพงไฟมันในกันมา แต่ความ รู้ เปลี่ยนจังไหนสิขอสู่เล่นกันจนเมื่อคู่บ่ยอมแพ้ขันในง่าย จัดตามใจทุกฝ่ายทั้งคนหนุ่มและผู้เฒ่าถึงใจ เจ้าแน่บ่น้อง ผิดบอนยกมือขึ้นจอก็ขอนำพออย่าถือสาหาบางทีบ่ถึงใจคุณอาญาในสาถือแขน แนวว่าแฟนฟังร้องหลายหัวใจจักไผแน่ ผมผู้ลำอยากให้ดีโนบ่แพ้ สิดีได้ แม่นสำใน ใสงามงามเอ้ย ละนา โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยจักว่าเป็นยังไงดอกข่อยก็ได้เนาะ ว่าสิได้แล้วก็ยังบ่ได้อยู่เทื่อหนึงแล้วก็พันเทื่อสองบัดความเว้านั่นนะว่าปางลูกปาผัวมาคักอีหลีนี่ บ่ทันได้จังไดผัวเพิ่นพอว่ากลับมาเอาคืนไปซ้ำ ข่อยจักสิเอาแม่มันคือบ่เอาดอกเมียชาตินี่ กันหาจังไดจังนึงก็สิบ่เอามาซ้ำดอกคือเนาะ
อาจารย์
ห่วยห่วยมันเสียงไผเนาะบาดนี้เนาะ
อาจา รย์
ครับ
อาจารย์
ครับ
อาจารย์จ๋า
ห่วยมันบ่เคยมีพอที่จะมาเอิ้นนำเอิ้นนี่เสียอยู่นี่
ระวังเจ้าบ่อยู่เฮือนตีเสนอโอ้ยมาเห็นหน้าบัดนี้ก็อาจารย์
เอาแม่นหยังอีกจวนอยู่แม่นหยังอีก
รอรอรอก็เก่าเนาะ
โอ๊ยจะมากวนได้นะคนแห่งอารมณ์เสียอยู่นี่
ธรรมดาผู้เฒ่าเพิ่นว่ามีร้อยตีนกาอยู่ใบหน้าเขาว่าเป็นผู้เฒ่าเด้แต่เจ้าบ่แม่นร้อยตีนกาเด้หั่นนี่
มันเป็นหยังจวนมันเป็นหยัง
มันเป็นร้อยตีนสร้าง
โอ้ยหามึงเอ้ยมันเฒ่าคักปานนั้นทีเดียวนี่
เป็นอย่างคืออารมณ์เสียแท้อาจารย์
โอ้ยโอ้ยจวนเอ้ยขอยดอกบ่อยากเว้าดอกมันอารมณ์เสียนำแม่ยิ่งแม่ยานี่ล่ะ
โอ้แสดงว่าเจ้ายังมักสาวผู้เก่าบ่ทันเศร้าอยู่ซะบ่
โอ้ยจวนเอ้ยออกก็เว้าโดดเถอะเนาะข่อยนี่คันได้ปักใจแน่นบ่หวังหนีไปทางอื่นเด้ข่อยโนดมากบ่เลิกบ่แล้วก็ยังว่า
อันมักอีพิมพ์นั่นบ่
มักสาวพิมพ์นั่นละ
โอ้ยอีพิมพ์เจ้าบ่ย่านมันบาปบ่
เอามันบาปอยู่ซั่นบ่จวน
บาปตัวเล่นลูกเขาเมียเขามันบาปเกิดสนาสิเป็นบาเสียกเด้
เอาเสียงหยังจวนเสียงหยัง
บ่บอกให้เจ้าฟังถ้าไปเว้างานเจ้าภาพ
เฮ้ยหามึงเอ้ยหยังก็บ่เว้าคักๆแน่เนาะ
อัน อันเอาจังสี่ซะ
เอาจังไหนจวนเอาจังไหน
เจ้าอย่าเสียวเถอะอีพิมพ์นั่น อีพิมพ์ได้ลูกสองตัวมันหลมหัวงอกของตัว
โอ้ยจวนแม่นผมยังข่อยก็ยังมักเล่าคือเก่าอยู่
ฮะ ข่อยว่าเอาจังสี่ซะเอาลูกมันซะ
ห่วยห่วย
เอาอีลาตีนั่น
หาเว่าไรจวนเอ้ยเขาเป็นสาวเด็กน้อยข่อยมันใกล้สิพ่อเขาโล่งพ่อแห้งแล้วดิเดี๋ยวนี้
อ้าวผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเอากันกับมะขวงก็จังบังขลามขาบหมาตัวไอ้จัน
พูนพูนหมาคาบว่างข้าวหลาม
โอติหาข่อยยันเจ้าญาติข่อยเว้าเต้นดอกข่อยว่าเฮามาตัดไฟติดตลมซะ
เอาโอ้ยจวนเอ้ยเว้าหยังก็เว้าให้มันถือแม่เฒ่าไว้เนาะ
ฮะ
ตัดไฟแต่ต้นลมจังไหนเดี๋ยวนี้เจ้า
ตัดอีหยังซะไอ้จัน
เอาเจ้าว่าหยังสันว่าตัดลมแต่ต้นไฟสันตัวเจ้าว่า
โอ้ตัดลมแต่ต้นไฟ
ก็ตัดไฟแต่ต้นลมสันตัว
โอ้ อันอีลาตีนี่มันบอกข่อยมาติดต่อเจ้าให้
โอ้ยมันแม่นอีหลีบ่จวนเดี๋ยวนี้
ก็แม่นตะเว้ากันมาเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ย่างมันนำกันอยู่นี่
เป็นตาไหนอยู่แม่นบ่
ได้อยู่ได้บ่ได้กับอีลาตีนี่ก็เปรียบสรุปมือในกำไก่ตัวไอ้จาน
เอาอีกแล้วบาดลูกไก่ในกำมือหากินมึงเอ้ย
โอ้ยฮะโอ้ยฮะข่อยลืมข่อยเจ้าญาติว่ำ
เอาเบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่น
เดี๋ยวเด้อ ข่อยถามน้องหลานข่อยจะข้าวกันเด้อ
เอาถามมึงกันนะคันเป็นตาไหนข่อยก็สิเอาซะเนาะ
อันนั่ง มันบ่หูได้ว่าข่อยตัวมันมา
ไปเจือนจะมาหยังทางจะพาข่อยมาหยัง
กู สิพามึงมาเล่นบาว
ว้ายเห็นบ่าวสิได
กันนี่เด้บ่าวจานยืนอยู่นี่เด้
อุ้ยพ่อใหญ่จานนั่นน่ะ
ว่าพ่อใหญ่จานจังไดไอ้จานก็เราบ่ทันมีเมียอยู่ไหม
ว่าแต่มีก็สร้างแล้วแล้วเฒ่าไปแห้งน่ะ
เท่าก็สร้างเอาจังสี่มึงอยากได้แมงมึงคืนบ่
เขาก็อยากได้ขึ้นตัวเนาะ
อันมึงอยากได้แม่มึงคืนกับทำทาว่ามักจาน
เว้ย
ก็สันบ่ได้แม่มึงได้สั่น
มักจังไหนได้เห็นเที่ยวไปเฮือนหายแม่ข่อยก็สร้างไปแห้งแล้ว
เอามึงก็อดเอาแต่เพิ่นก็ยังมาฮักกับบ่เล่นบ่ฮักกับบ่เล่นเพราะยังเอานอนตื่นตื่นมาเศร้าเศร้าแล้วห้าบ่กินตัวเราว่ามักเราก็ได้ตัวเบ้าเอาเองเด้อกูบ่เบ้าซอยได้เบิ่งสอนล่ามจอดรถเอากูไปหาเขาจะเข้าก่อน
<coughs> ว้าตัวหามึง ใหญ่ขึ้นมาแฮงงามขึ้นงามขึ้นซุมื้อ สะพ่อเนาะสะพ่อสะจวนนะว่าเอาผู้ลูกซะเป็นหยังเนาะ <coughs> มาติ <laughs> คือไปยืนอยู่ไกลแถวไปเนาะยับเข้ามาพี่แน่นะ
อัน แม่หยังพ่อใหญ่
ห่วย
ว้าย พ่อใหญ่จังได้พี่
โอ้
โอ้ยนี่แม่
อัน พี่จานแม่หยัง
พี่จานสันตัวเดี๋ยวกูไปกันเด้อเดี๋ยวสอนล่ามมันสิทา
โอ้ยนี่ก็ไกลแน่จวนเฮ้ยคันสิเว้าน่ะมันยังเสียกมาอยู่หากินข้อมัน
โอ้ยกันสิบ่เว้านำกะย่านอีแม่แล้วมาอยู่นำเฒ่าจานอีหลีย่านอีพ่อแล้วบ่คืนหาอีแม่ บะเอาคือความยายจวนแล้วว่ากันนะ
จังซี่ดอกลาตีเอ้ย <laughs> โอ้ยเว้าจังได๋เนาะบ่เขินหลายแต่เนาะบัดนี้เนาะ หุ่นร่างปางเดียวกูก็บ่ปากยามดอก ก็สร้างหัวมันสิข่มใจเจ้าของเว้าคนดอกไว้หามันได้ ฟังเด้อลาตีเด้ออาจารย์สิเว้าสู่ฟังเด้อ ลาตีเอ้ยพี่ชายมาเห็นหน้ามาเห็นหูเห็นตามาเห็นทายสีเปิ้นเวิน ป้าถ่ายกับซ้ำมันใหญ่หามาแต่เพิงเพิงอยู่หัน
อุ้ยหาจานหัวหลานเอ้ย
ขออภัยสาเกินยามที่อยากเบาสู่ยาหนูหายกันนายสั่ง อย่าสั่งพี่จานเด้อนะตีเด้อคันหน้าพี่จานเว้าเอาหยังออกมากันได้
บ่สร้างดอกพี่จานเว้าไปโลด
คนสวยเอ้ยใจประสงค์ต่อตั้งหวังอยากห่วมแม่คนสวยใจไม้ป่องนางคานจังผ่านผู้ มาพี่
เฮ้ยเห็นยามไหนก็สั่งยามนั้นสิอดได้ซ้ำไหนน้อ
ดวงใช้นี่จังมาพ่อขอจ่าน้ำซ้ำหอดคำ ลาตีเอ้ยใจของพี่กะมานำกายของชายยังนางเฝ้าอยู่น้ำเจ้าแต่ผู้เดียว หัวว่าจานมักแต่ไทยเฮียนเดียวนี่เด้
สันบ่พี่จานโอ้ยก็ว่าแต่หูนี่ล่ะเนาะ
นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าผมนี่คิดมันแดนเกี่ยวบ่อยากเกี่ยวคือจำเห็นบ่อยากเป็นกามาวนแม่นผู้ใด กะคงหู ใจเอ้ยใจใจใช่ไหมเป็นสู้ยานเสียทางห่างผู้ยานนี้น้องหาพี่บ่ได้สู้เสียเยือนเกออยู่จังได ยานนี้น้อยานแต่ทางบ่ได้สิเมื่อเป่ามือแป่นเสียไหนนี้เสียไหนแฟนโอ้ยจานบ่ายจังหน่อยเนี่ยเฮ้อ
นี่ เว้าซื่อๆก็ได้เจ้าพี่จานอุ้ยเจ้าก็ได้ว่าอยากอายบ้านอายเมืองเพิ่นเนาะ
เฮ้ย มันก็อยากบายนี่นะฮะมันมือก็สั่งมามึนให้แต่บ่เว้ย
บ้า บ่แม่นแนวสิมาบายเล่นเนาะ
เสียไหนนี้เสียไหนแฟนคนสวยผู้อื่นเขาสิเอาน้อง ลาตีจา ขันนางปองเอาไว้ขันทางจานกับบ่ว่า หอดมือวันนี้มาพี่สิให้ผู้เฒ่าขันไปว่าว แม่นก้าวขอ เอามาสอน ห่วมพี่จานหวาน เอ้ยน้อง เอ้ยโอ้ยแม่บักคำผู้งาม ลาตี อันลาตีจะสิตีว่าพี่จันเป็นผู้เฒ่าเถาเนาะ อาจารย์นี่มันเฒ่าตั้งแต่แขวสุริทางแอวกันยังนุ่มๆอยู่เบิ่งแน่ล่ะถ้าตีผู้นะเบิ่งแน่พุ่น
เฮ้ย จะแม่นเป็นตาสั่งเนาะพระเจ้าว่าคนแนวนี้วักหย่องนี่แม่ใหญ่ บ้ากะดินสิบ่เว้า ก็ฆ่าข้อเจ้าของคือเก่านี่ล่ะเขาว่าผู้บ่าวแก่มักผู้สาวซ้ำน้อยเงินใบลอยปงบ่ทัน หล่อบักจานให้มันตกล่มเด็กหน่อยเมื่อวานซื่นกันนะอัน คือจังซี่เราไอ้จาน
เออมีหยังก็เว้าโลดลาตีเอ้ย
อัน ให้ละตีเว้าจะค้ำแน่คือตั้งแต่กี้ละตีก็หลงมักหลงฮักไอ้จานตั้งแต่ไปเฮือนหาอีแม่พุ่นแม่
โอ้ยคือบ่บอกให้กันฮู้แน่เนาะคันมักอีหลีนั่น
เอ้าสิบอกจังไดเนาะไปเฮือนยามใดก็ไปเว้าแต่กับอีแม่ว่าสิยิ้มใส่ก็บ่ได้ยิ้มใส่จักเทื่อมีโอกาสให้เว้าจะค้ำในเด้อมื้อนี้เด้อ
เออพี่บ่ว่าดอกลาตีเว้าโลดลาตีสิเว้าหยังก็เว้าโลดพี่อาจารย์สิเป็นคนฟังดอกลาตี
แล้วมาว่านี่อายพี่บ่าวพี่จานเอ๋ย แล้วเหลือแห้งนั่งตำแพ้เขาไว้คอยอาย ตำแพ้ไล่ไว้คอยท่าขันสมมาน้องกะเตง
ป้าดฟังเว้านี่แต่งให้เบิดผู้แนวแล้วตัวนี้
เอ้า ก็ยังว่าหลงมักหลงหักตั้งแต่เขาโรงเรียนอนุบาลคุณเนาะ
<laughs> หามึงเอ้ยมาโง่หลายแต่น้อยจานเอ้ยจาน
โอ้ยคำแรงมาคอยสินแต่หน้าเจ้าขันมาเว้าดอกเก้าองค์เฮ้ย พี่จานเอ้ย อย่ามาตีขลาลมให้ดินแกนบ่มีฝนเด้อพี่เด้อ น้องนี่ก็จำนวนรักแม่นบ่ไหลลืมเจ้า ได้ยินบ่ล่ะ
โอ้จานฟังอยู่นี่ล่ะ
ลาตีกะหลงมักหลงหักแต่จิตใจเดียวตลอดมาเด้
เอาเป็นจังซั่นอีหลีแน่เนาะสาธุสาธุ
พี่จานเอ้ย ขั้นบ่เอาอย่ามาเยย ขั้นสิเมื่อเป็นเขยทางเจ้าไปเว้าแม่
เออว่าจังได๋ก็อันเว้าไว้เมื่อกันน่ะ
ได้ยินบ่ล่ะ คันสิเมื่อเป็นเขยกันมักหักลาตีอีหลีเจ้าก็ต้องกล้าไปบอกกับอีแม่พิมพ์ผ้าอันตัว
อัน โอ้ยโอ้ย
กล้าบ่
อันลาตี
เป็นหยัง
อันให้ไปแนวใหม่บ่ได้บ่มันเป็นตาจากอายแฮงแท้
ว้าย ไปแนวใหม่จังไหนเนาะมักหักลูกสาวเพิ่นก็กล้าไปบอกกับแม่เพิ่นหรือบ่กล้าก็สั่นก็บ่มักกันก็ได้ตัวเฮา
เอากล้าสั่นกล้าเอาแม่นอายปานนี้ก็สิกล้าคือเก่านั่นล่ะ
เออเว้าง่ายๆจังสี่ไข่แน่ อีหลีเด้อ
เอาจ้า
โอ้ยหลอกให้เป็นสาวแก่มาหลงคอยตั้งแต่เจ้าเอ้ยเลยสิเฒ่าแก่ตาย
<coughs> เอ้ยกูก็ได้เนาะ
ขันสมมาน้องก็สร้างแต่งไว้ย่านมันละเก่าเป็นทางหนู ย่านคือปุ่นคอยผู้สิโลนไว้ลายการ พี่จานจ้า
ครับ
บู ยังจ้าเป็นอยู่บักหามเฮ้ย โอ้ยเจ้าผู้เขียวใบหวาน ว่าเป็นการเป็นงานวันเมืองสิได้ บ่
ไหนเป็นหยังสิบ่ได้สิให้ไปขอมื้อแลงนี่บ่ยันหื้อมื้ออื่นสิไปขอ
โอ้ยอย่าเพิ่มไปไว้ไปว่าอะไรแม่น่ะ
โอ้ยคันเว้าเรื่องได้มัน
ได้มือได้เว้นสักคนได้แม่ล่ะ
คันเว้าเรื่องได้น่ะมันแต่เทอาจารย์เนี่ย
แล้วหลอกให้นางคอยรอง จนมาฮอดขั้นมือเท่า สันมัว เจ้า จังสิมัง นาคนไทย โอ้ย ไปสู่เพิ่นผัวนาง เอาจังสิจาน
เอาจังไหนฮะเนี่ย
เอา เสียงหยังน่ะ
ลาเตีย
ว้ายเป็นอีหยังปัจจุบัน
อ้าย
เอากูเมื่อแน่กูเจ็บแอว
เจ้าเป็นอีหยังอะน่ะ
แม่ยังอีกเนาะหวัดดีเนาะ
สอนล่ามตีนต่ำกูลงรถ
อ้าวจังใดจึงเป็นจังสั้น
มันเปิดประตูอ้าซ่าไว้บ้านเปิดประตูเอากูพอกูขึ้นไปละตีนต่ำกูลงรถซ้ำ
โอ้ยเจ้าก็ไม่เป็นตานายเนาะ
โอ้ย หามึงเอ
เอากูเมื่อไรเด้อกูย่างก่อนเด้
้ย
จ้า
อ
ที่มันเป็นการฟ้องข้องอยู่เนาะเนาะกำลังสีมันอยู่เว้ยเอาจังไหนล่ะตี
เอาจังสี่เนาะอาจารย์เนาะ คันเจ้ามักฮักข่อยอีหลีนั่นน่ะ คันอีแม่มาให้เจ้าปฏิเสธความรักเล่าเปล่าไล่แล้วขึ้นหาลูกหาผัวแล้วเด้อกะสั่นเจ้ากับข่อยสิบ่ได้กันเด้
เออเสียใจพี่จานแล้วนะล่ะตี
นั่น
ว่าตั้งแต่พิมพ์ผ้ามานี่เนาะสิไล่ขึ้นเมื่อแล้วเนาะ
เสียงคนมาแล้วเอาจังสิเด้ออาจารย์ให้เจ้าเว้ากับอีแม่สั่นเด้อคันเจ้าบ่เว้าคือข่อยเว้านี่
เออเออจ้าจ้าจ้าไปไปไป
ข่อยบ่มักเจ้าเด้อาจารย์อาจารย์